ใจมันแรงมันได้เวลาโลเงินจะมาคว้าชัย ถ้าใจไม่ถึงก็ถอยออกไปหลีกทางให้ไกลเพื่อนตำรวจเข้ามา ลองกันดูให้รู้กันเลยว่าใครตัวเต็งเจ๋งกว่า ก็คงได้รู้ได้เห็นกับตา พี ยู เอฟ ซี มีดียังไง รู้แพ้ชนะรู้ให้อภัย มีดีที่ใจเกินร้อย ยอมตายไม่ยอมแพ้พ่าย ลุยไปสู้ไปให้สุดแรง ชัยชนะมองเห็นไม่ไกลหยาดเหงื่อแรงกายทุ่มเท ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ทุ่มเทหมดใจคงไม่ยากเกินเพียงมีเธอมาช่วยมาเชียร์ก็คงจะดีใจหายเหนื่อย เป็นร้อยเป็นพันเป็นแสนเป็นล้านลงแข่งครั้งใด ไม่เคยห่างกัน นานเท่านานก็ได้ยินเสียงเธอ อ้าว รู้แพ้ชนะรู้ให้อภัย มีดีที่ใจเกินร้อย ยอมตายไม่ยอมแพ้พ่าย ลุยไปสู้ไปให้สุดแรง ใจมันแรงมันได้เวลาโลเงินจะมาคว้าชัย ถ้าใจไม่ถึงก็ถอยออกไปหลีกทางให้ไกลเพื่อนตำรวจเข้ามา ลองกันดูให้รู้กันเลยว่าใครตัวเต็งเจ๋งกว่า ก็คงได้รู้ได้เห็นกับตา พี ยู เอฟ ซี มีดียังไง รู้แพ้ชนะรู้ให้อภัย มีดีที่ใจเกินร้อย ยอมตายไม่ยอมแพ้พ่าย ลุยไปสู้ไปให้สุดแรง ชัยชนะมองเห็นไม่ไกลหยาดเหงื่อแรงกายทุ่มเท ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ทุ่มเทหมดใจคงไม่ยากเกินเพียงมีเธอมาช่วยมาเชียร์ก็คงจะดีใจหายเหนื่อย เป็นร้อยเป็นพันเป็นแสนเป็นล้านลงแข่งครั้งใด ไม่เคยห่างกัน นานเท่านานก็ได้ยินเสียงเธอ อ้าว รู้แพ้ชนะรู้ให้อภัย มีดีที่ใจเกินร้อย ยอมตายไม่ยอมแพ้พ่าย ลุยไปสู้ไปให้สุดแรง
เวลาการแข่งขัน
ครับก็ภาพรวมวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยครึ่งแรกครึ่งแรกเนี่ยเราค่อนข้างจะเฉื่อยไปหน่อยนะครับเป็นค่อนข้างจะเฉื่อยไปหน่อยแต่ว่ากับการที่ครึ่งหลังกลับลงไปเนี่ยแล้วก็ปรับเปลี่ยนเทคนิคแค่เล็กน้อยนะครับแล้วเราสามารถเรา สามารถทำประตูได้ ครับแต่ว่าก็แน่นอนอย่างลูกที่เสียประตูเนี่ยก็พยายามย้ำย้ำกับนักเตะอยู่แล้วว่าคือจุดเด่นของเขาก็คือลูกกลางอากาศซึ่งเขามีผู้เล่นที่สูงใหญ่ ครับแล้วก็จริงๆแล้วก็มันก็มาเสียตรงนี้จริงๆเราต้องไปปรับปรุงแก้ไขแต่ถือว่าภาพรวมก็โอเค นะครับในรูปเกมรูปอะไรแล้วก็สำหรับแมตช์ต่อไปเราในวันนี้เราได้พักนานเนี่ยผมถือว่า มันมีเวลาที่จะ ปรับเปลี่ยนหรือว่า ไปเสริมในตรงที่เรา เราเราขาดหายไปเรายังคิดว่ากลับมาทีมน่าจะสมบูรณ์มากกว่านี้ผมเชื่อว่าศักยภาพของนักบอลเนี่ยสามารถ สามารถทำได้ดีอย่างนี้ นะครับ
ของเราก็คือเน้นสไตล์แบบรับในแดนแล้วโต้กลับครับ แล้วก็แบบการคือลูกอันตรายของเขาก็คือเขาจะมีกองหน้าตัวสูงที่แบบคอยก็คือบล็อกตัวนั้นไม่ให้เขาเก็บบอลได้ครับ แล้วก็เก็บบอลแดนสองแดนกลางให้ได้ แล้วก็แทงขึ้นหน้าแล้วก็โต้กลับครับ แฟนบอลคือแบบเป็นส่วนสำคัญในการในการกระตุ้นแบบบางจังหวะอย่างนี้คือแบบลูกฮึดมันไม่มีแต่แบบ พอได้ยินเสียงแฟนบอลก็เออทำให้แบบเรามีแรงกระตุ้นในการวิ่งในการที่จะ เล่นต่อไปครับ
ก็ถือว่าโอเคครับเสมอแต่ก็มีเสียดายนิดๆเพราะว่าเราเราพลาดแค่ลูกเดียวทั้งๆที่รู้ว่าเป็นแท็กติกของเขาแต่เราเราไม่สามารถปิดตรงนั้นได้ก็ ก็เสียประตูก็ไม่เป็นไรเสมอหนึ่งหนึ่งถือว่าโอเคครับนอกบ้านครับผม เรามาลุ้นกันใหม่ในใน ยี่สิบเจ็ดแมตช์ในบ้านเราเราเราจะเราจะเก็บสามแต้มไม่ได้ครับ
จุดหมายเพื่อนตำรวจของเรา สุดปลายฝันด้วยหัวใจแห่งเรา กอดคอกันไว้สุดปลายทางที่ทอดยาว Police United
วันนี้นะครับก็ถามว่าพอใจกับหนึ่งแต้มไหมก็พอใจนะครับก็วันนี้เราทำเต็มที่แล้วนะครับแต่ว่าจุดผิดพลาดของเราคือเสียประตูง่ายไปหน่อยแต่ที่เสียใจคือเด็กเก่าของเรายิงด้วยนะครับวันนี้แต่ไม่เป็นไรครับพวกเรากองเชียร์ อินทรีโปลิสยูไนเต็ดนะครับพร้อมที่จะเชียร์ต่อไปนะครับไม่ว่าทีมจะเป็นไงนะครับพวกเราเชียร์ต่อไปแน่นอนนะครับเชียร์ต่อไปแน่นอนวันนี้ปีนี้ขอ ที่ห้าครับหนึ่งในห้าครับติดหนึ่งในห้าแน่นอนนะครับไม่เสียใจครับวันนี้หนึ่งแต้มครับขอบคุณครับ